พ่อก็นอนเหรอ อา
ออกแล้วเสือ
ที่เมื่อไหร่จะมา
ตังตังที่ฉัน
เอ้าตังใคร
โอ้ ตังใครอะลูกตังตาหล่นอีกแล้ว ตานี่หล่นกระเป๋าตลอดเลย ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังดังดังอะที่
กระเป๋า
อย่านะไม่ต้องดึง
บาปูก็
วันนี้ต้องมัดให้ตายเลย
ไหนบอกซี่บอกอาร์ที่หนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับใคร
อาเด้ยเจ้าเบิ้งเอารถ เดี๋ยวยายเอาเสือมาปูให้มันจะได้เล่นตรงนี้ได้ลูกเพราะว่า มันไอ้นั่นมันเป็นน้ำ
บ๊ายบายอาร์ตก่อน บ๊ายบายอาร์ต
โอ้
เต้นอยู่ข้างนอกนี่แหละอากาศมันดี ขาขึ้น
นี่น่ามานะมา
นะ นี่น่ามา
ว้าว
เรือต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สน
ใจ
ใครจะเตือน หมดแล้วค่ะไอ้ ขยะมันอยู่ข้างในบ้านอะทิ้งได้ไหมล่ะ ไม่ได้เอาให้หมด
โน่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 
หมดแล้วหมดแล้ว
น้องเพชรไม่เอาไม่ทำเก็บขวดนมขึ้นมา ของทาง
จับผม
อ๋อจะมัดผมอ๋อแม่เอายางมาหน่อยจะมัดผม
เอามาที่ไหนค่ะ มัดผมให้หน่อย
ยายอ่านคอมเมนต์ก่อน ป๊าดคนดู3,200เบิ้งพออันเบิ้งแม่กับลูก แม่กับลูกหยอกกันพี่น้องเอ้ย
ผม
หวีผม เอาหวีให้ยาย คนหนึ่งหวีคนหนึ่งมัดอ่ะ
มาแล้ว เลยจับเลย
มัดเลย มัดเลย
มา
เสร็จยังคะ
ว้าย
โอ้ยสวยชุดสวยมาก
โนบีโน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 ไม่ไม่ แม่ไม่โนโน
ไม่โนโนแม่
ระวัง
อุ๊ย
ระวัง
อะไร อะไรคะ เฮ้อ เสียงอะไร
ระวัง
เสียงอะไร
ปิ้ว
ยางมัดผม ปิวแล้ว มือหนึ่งล้มแม่มือน่ะล้มโกรธมากสิล่ะ
มาหวีผมให้หน่อยค่ะ หวีผมให้หน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ล้มไปดิเมื่อคืนนี่ก็เย็น มือนี่คือว่าล้มนี่คือซื่อๆอยู่ เออ ใครเนี่ย พลอยจ๋า พลอยจ๋า อ้าวทำไมไม่มีเสียงพลอยจ๋า
จ๋า
เอา เพชรต้นไหนเพชรจ๋า เพชร เพชรจ๋า ดูเวลายายเรียก เพชรจ๋า เอ้าไม่จ๋าเลยยางดีดเลยปัก เพชรจ๋า
จ๋า
พลอยจ๋า
จ๋า
โอ้โห
หู เด็กสวยมากสวยมาก
โอ้สวยมาก สวยมากแม่ชอบมากเลย
โอ้ยสวยมาก
ชอบมากชุดเนี้ย
ไป
ว่าไปใส่มาใส่ ตรงนี้ คนติดแม่พี่น้องเลย
ใต้ต้นสะ
แม่พาร้องเพลง
สะอะไร ใต้ต้น
กัดกัด
กัดเหรอ
ใต้ต้นสะ
เป็น
เจ็บได้
อุ้ยอุ้ย
เอาไหมลูก
นานแม่ว่าแล้ว อันจิกก่นกี่ทาง
กระโดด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 
มันก่นทางเห็นบ่มันจะไปยืนมัวเลย
ผัดกะเพรา แซ่บอยู่เนาะ กะเพราคนละจานแต่ว่าอย่าเอาชิ้นเอาสับไม่เอาไก่
โอ้อะไรอะไรอะไร โอ้ยมันเปื้อน
เปื้อนเลย เช็ดออกหน่อยเช็ดหน่อย เดี๋ยวเบิ้งกล้องได้เบิ้งอย่างนี้คนนี้ คนนี้เขารู้ว่าแม่กับยายกำลังไลฟ์สดอยู่
บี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 
ทำไปอะไรเขาก็ดูกล้อง ว้ายอย่าขึ้นสิลูกอย่าขึ้น ขึ้นไปแล้วมัน หัวแตกตกลงมา คุณหมอเอาไปทำแผลเนี่ยคุณหมอไปทำแผลเนี่ย อย่างเงี้ยมันเจ็บนะเจ็บนะเวลาคุณหมอทำน่ะร้องไห้เลย บอกแม่นะ บอกแม่นะว่าอย่าทำนะ ถ้ามันตกลงมาแล้วมันหัวแตกเลยนะ เอาตัวอะไรอะ บินมา
เออ ใครจะนอนกับแม่ ใครจะนอนกับแม่
มี
หัวตามหัว
เดี๋ยวเราไปนอนน้ำเลยอยากกิน
ใช่มาแล้ว
นอนได้วะ ถ้าหลับเราก็นอนได้นะแต่ว่า ก็ต้องนอนพื้นข้างล่างนะ นอนข้างบนไม่ได้หรอกเอาเดี๋ยวพาไปปูนอนกับแม่เลยนะคืนนี้นะ ไม่ต้องนอนกับยายนะนอนกับแม่นะ ไม่ยังไง
ไม่
นอนกับแม่นะคะคืนนี้นะโอ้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 อะไรอ่ะโอ้โอ้เรานอนแล้วเหรอ มันแสดงทุกอย่างเลยคนเนี้ย
มิกกี้เมาส์
กี่เมา จับเลย จับมือหน่อย
กระต่าย
จับ
หนู
จับ โอเค
ผัก กระต่ายกินผัก กระต่ายกินใบไม้
ทางนี้ค่ะ
โรงเรียนของเราน่ะ
ทาง
คุณครูใจดีทุก เด็กๆก็ไม่ทุก นึกสิกินแจ้วห่อน
ได้ไหม เนาะเออเนาะ กินร้อนๆเนาะ
อันนั้นมันว่าเห็นไอ้มันมาเปิดหนึ่งฟ้าไม่ปิดหรอก ฟ้ากันนะ
ของใครคือของใคร
อะไรนะลูก
ของใคร
ของพลอยเหรอ พลอยให้น้องเล่นด้วยนะลูก พลอย
ขึ้นยาน
อะพลอยจะว่ายังไงทีนี้คำพลอย
ขึ้น
ชิมได้ไหม โอ้ชิมได้ไหมหนูถ่ายแบบหนูทำยังไงหนูถ่ายแบบยังไงนะลูก
อ๋อมา
น่ารักหนูนี่เหรอหัวใจ หัวใจแล้วก็
หมุน
เอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุน
สระผมค่ะ
แล้วก็หมุน
หมุนเหรอคะเอานั่งตรงนี้นะหนูนั่งตรงนี้แล้วหนูก็ทำหัวใจทำยังไง บีบจมูกใหญ่ อ๋อ ตาไปซื้อน้ำ แต่ฮ้อนร้านนั้นก็อร่อยเนาะ ที่เราไปกิน แล้วก็
ตรงหน้านี่ผม โอ้ไม่มันแม่มันจะบาดมือ
ทำไม
อุ้ย
เด็กมันก็กินอย่างเงี้ยมันก็อิ่ม
อุ้ย
มันก็ไม่รู้เอาป้อนข้าวมันก็ไม่กิน ฟังนะฟังนะ หนึ่ง เอา
เอา
หมูเดา
ขึ้นหน่อย
หมดแล้ว
ขึ้นหน่อยเจ๊
เขาแก้ห้องแค่เดียวก็มีหนึ่งอย่างล่ะ19
ใครอยู่ข้างล่างนี่
เดี๋ยวยายเอาพัดลมตัวนี้มาเปิดอ่ะมันร้อนอยู่ อย่าปิดแหมไปปิดประตูมันก็ร้อนสิมันก็เย็นมันก็ร้อนตัว เฮ้ยอย่าไปนั่งยิบซิปะนั่นกล้องย้ายกล้องย้ายเอายูทูบเบอร์ นั่น ไป
อุ้ยใครโทรมา
สลับกล้องคอย
ใครโทรมามาดู
ตัว
เรียกก่อน
แม่จ๋า
พ่อ
พ่อมาไหม
พ่อมาไหม พ่อมาไหม
พ่อมาไหมพะนะ
คัน
คัน
ฉัน พ่อจ๋าก่อนเร็ว
โอ้ยคันอะไรอ่ะลูก
เรียกพ่อจ๋าก่อน
โอ้ยคันมดเหรอลูกไม่ใช่มดบอก ไหนดูสิ พ่อหลับพ่อกินยาหลับเหรอ พ่อจ๋าเดี๋ยวยายเอาพัดลมก่อนร้อน
โอ้ยลุงวิทย์โอ้ยดูลุงวิทย์น่ะ นี่ พ่อไปไหนพ่อไปหมอลำว่ะ โอ้เจ็บแม่เจ็บ
พ่อไปล
เอาแม่
เย็นไหม
ไม่เห็นมีอย่างน้อง
เย็นแล้วไป
ที่ทำฮ่าฮ่า
หาหมออยู่นะ
ที่ฉ่ำฮ่าฮ่า มาดิเอามาดิเอามาดิ
วันนี้ดูแล
เอามาดิมามาดิมา ขี่ทางนี้ขี่ข้างล่างเลยขี่ข้างล่างเลยขี่ข้างล่างเลย โอ้ยอย่าโดดนี่แหละเอ้ย
นี่ค่ะ
ขาดว่าเราใส่เจะมีจักสิน ใส่บ่ได้ย้อนมันคือหลังมันดึงมัน
ทำแล้ว
คนว่างกันยากกัน
ร้อน ดูพ่อบอกว่าร้อนมากเลย
ชัยภูมิ ฝนตกมันตกก็มันก็ห่างเอาเก่า ระวังนะระวังหัวทิ่มตรงนี้นะหัวทิ่มแล้วแตกนะค่อยๆนะลูก
ขนาดว่าสงกรานต์เลย
นี่ไงนี่ไงยายบอกแล้วว่ามันระวังระวังระวัง ระวังนะ ระวังนะลูกระวังนะคะนั่น
<laughs>
กลัว
กลัว กลัวไหม
กลัวค่ะ
เออเที่ยง
กลัวค่ะเออกลัวค่ะ
กันได้ฟัง
กลัว กลัวค่ะ เฮ้ยพ่อเรียก
นี่ใครเรียกใครเรียก
จ๋าหน่อยลูกจ๋าก่อนเวลาพ่อเรียก
เดี๋ยว จ๋า
เออ เอาเอา
มา
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เพชรด้วยเพชรด้วย
มา
ฮะ
อ่ะอุ่น
พ่อเรียกทำยังไงโอ้จะจุ๊บ
โอ้ยจุกจอ พ่อเรียกจ๋าหรือยังลูก เรียกใหม่ก่อนเพชร จ๋าเร็วๆโอ้ย
โอ้
ยายสอนไม่แล้ว จ๋า ร้อนไหมร้อนค่ะ
ดึง
ดึงล่ะ ดึงดึง
ใส่พริกให้น้ำ
แม่มีตุ๊กโทรมาเดี๋ยวรับสายยายตุ๊ก
ครับค่ะ
ข้าปีผม
มาอยู่โรงพักนี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ เห็นไหม เราทำอะไรเราพูดอะไรเขาพูดตามเราหมดช่วงนี้
บุญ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 
มันบื้อเหรอ
โอ้ยได้เนาะ
บุญบุญ
รับก่อน
ลำกัน
โอ้ย โอ้ยได้เนาะ
โอ้ยน้อง
เอานี่ว่าโอ้ยเนาะ มาดิ
ยมยม
ล้มเลยเหรอลูก
ผมทำ
ใครจะไปดูหมอลำ
โอ้ย นะ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อก็ลูก โอ้ยจะลำกับแม่ไหมพรุ่งนี้หนูจะลำกับแม่กับพ่อไหม
โอ้ย
เอา
เอาอุ่นจะอาบอุ่น
โอ้เขาจะอาบน้ำอุ่น
โอเค
โอ้ยน้อ ซุ้มโมเซียนเนาะกินเหล้า เมามาหากวนโม บางคนเมาแล้วเจ้าสู่ตาสมแซ่ผู้สา ถ้าดิ้นก็เป็นอย่างนี้แหละมันดิ้นทำไมแล้ว
อืม
อยู่นิ่งๆมันจะไม่เจ็บตัว
อยากกินส้มตำ
โอ้ย น้อ ปากกัน โอ้ย น้อ โอ้ยน้อกัน <laughs> ซุ่มหมูเซียน
แม่คือแม
กินเห่ล้า
กินเหล้า
เมามา
มามา
หากวน
อา
หมู
อืม
บางคนเมา
มา
แล้วเจ้า
เออ
จากแม่
สู้ ตาสมตา สม ใส่ ผู้สาว